สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือทุกที่ก็เวลาเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็วันในวันนี้นะครับผม จี เอ็ม สุดแสนจะใจดีเป็นพิเศษใส่ไข่ใส่ใจด้วยนะฮะก็คือมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาถึงสามตัวด้วยกัน ซึ่งทุกตัว เหมือนกันหมดเลยนะครับผมแต่มันที่น่าแบบ เมื่อก่อนอะตัวละครเหมือนกันแต่คนละสีมันมีอยู่สี่ตัวใช่ไหมมีน้องคาซัตแล้วก็มีตัวอื่นๆที่มีชื่อต่างกันแต่ในวันนี้ ชื่อเหมือนกันหมดเลย แค่เปลี่ยนสีนะครับผมเปลี่ยนข้างท้ายว่า featuring กับความสามารถของใครก็แค่นั้นนะครับผมยินดีต้อนรับน้อง Evolution Isaac นะครับผมเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมอ่ะก็จะมีทั้งหมดสามสีนะครับผมสีฟ้าเนาะเป็น Isaac featuring กับ S S นี่ย่อมาจากอะไร S อ่ะเดี๋ยวให้ทายนะครับผมความสามารถที่แตกต่างกันเนาะก็จะมีอยู่แค่หนึ่งความสามารถนะครับผมความสามารถของตัว S ก็คือจะสร้างพื้นที่ไฟปีศาจในพื้นที่แลนด์มาร์คทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือว่าของศัตรูนะครับผม แสดงว่าใช่แล้วครับผม S ในที่นี้ก็คือซาโฮนะครับผมส่วนตัวสีแดงนะครับผม Isaac featuring Y นะครับผม Y Y คืออะไร เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หมอกเอ้ยถูกต้องนะครับผม Y ก็คือยูรังนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายนะครับผม Isaac สีชมพูเนาะ Isaac featuring R นะครับผมเมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดตั้งรังมังกรบนแลนด์มาร์คของฉันเองทั้งหมดนะครับผมอันนี้ R R คือตัวอะไร R คือ R คือ คือ ลุงลืมชื่อน้องอ่ะ <laughs> รากรนั่นเองนะครับก็จะมีความสามารถหลักๆที่ต่างกันประมาณนี้เนาะส่วนความสามารถอื่นๆนะครับผมเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็คือความสามารถต่อจากความสามารถแรกที่เราอ่านกันไปของแต่ละตัวนะครับผมความสามารถด้านหลังก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะสร้างเครื่องหมายกากบาทนะครับผมบนตัวของศัตรูเนาะแล้วก็เรียกศัตรูทั้งหมดมายัง อ๋อมายัง ฮะไม่เรียกเหรออ้าวสร้างแลนด์มาร์คสร้างเครื่องหมายเฉยๆ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงก็คือการเริ่ม turn ของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในแถวนั้นที่มีศัตรูที่ติดเครื่องหมายอยู่นะครับผม โอเคข้างล่างสุดก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกไปยังเมืองของฉันหรือว่าเมืองของทีมเนาะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเพิ่มเข้ามาทางคูณสี่หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้การนางฟ้านะครับผมมีการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการ์ดอันเนี้ยของไอแซคเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมที่จะสามารถสลายการ์ดนางฟ้าบนเมืองใดก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นแลนด์มาร์คเท่านั้นเมืองสามหลังก็โดนตัดการ์ดนางฟ้าได้นะครับผมอันนี้เป็นความสามารถ original ของไอแซคเลยแต่ว่ามีแค่นี้มันน้อยไปไหม ลุงคิดว่าความสามารถในการควบคุมบังคับลูกเต๋าของไอแซคมีประโยชน์มากเลยนะแต่เขาไม่ใส่มาให้ แล้วดูรวมๆแล้วนะครับผมสามไอแซคเนี้ยไอแซคที่ น่าจะมีประโยชน์ที่สุดอ่ะก็น่าจะเป็น ไอแซค Y นะครับผมหรือว่า ไอแซค featuring กับน้องยูลังเนาะเพราะว่าพื้นที่หมอกมันก็ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า ตั้งแต่มีแผนที่ใหม่มาแล้วมันมีรถบดตอนจัดงานโอลิมปิกด้วยอ่ะอันนี้ลุงก็เริ่มไม่แน่ใจนะครับผมว่ายูลังยังจะดีอยู่หรือเปล่านะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนาะเราสามารถหานะครับผมได้จากการที่เรานั้นสะสมนะครับผมโรงงานรูบิกของ ไอแซค เนาะทั้งหมดห้าใบนะครับผมแล้วก็ตุ๊กตาของแต่ละตัวที่เราอยากได้ อ๋อนี่ก็จะเป็นยูลังไงอันนี้ก็จะเป็นปลากรไงอันนี้ก็จะเป็นน้องซาโฮไงเออซึ่งโรงงานรูบิกนะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมเนาะรูบิกสีแดงนะครับผมทั้งหมดสองอันซึ่งรูบิกสีแดงเป็น A บวกด้วยแล้วก็รูบิกสีม่วงนะครับผมเป็น A เนาะสองอันนะครับผมแล้วก็รูบิกสีน้ำเงินนะครับผมอีกสองอัน เอาสีแดงรวมไปด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วไม่มีสีแดงนะผมเป็นสีชมพูแทนงงไหมล่ะ ทำไมทำอีเวนต์งงๆแบบนี้นะครับผมทุกคน แล้วก็การแลกเปลี่ยน ไอแซค นะครับผม อ๋ออันนี้ไม่ใช่ แลกเปลี่ยนคืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ไอแซค ที่ต้องการแล้วก็ซื้อไอ้การ์ดใบนี้หรอแล้วก็ไม่เปลี่ยนเป็น ไอแซค สีอื่นเงี้ยหรอ ลูกบาศก์เลือกตุ๊กตา ไอแซค หืม ลูกบาศก์เลือกตุ๊กตา ในนี้มันจะเป็นตุ๊กตาเหรอในนี้มันไม่ใช่ไอแซคเลยเหรอ ลูกบาศก์เลือกตุ๊กตา แปลกๆ ถ้าเกิดว่าเลือกตุ๊กตาเราจะต้องทำไอ้ ก้อนๆเนี้ยอีกห้าอันนะ ซึ่ง มันไม่ค่อยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปอ่านในกิจเวนกิจกรรมดีกว่า กิจเวนกิจกรรมของเรานะครับผมอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ในประกาศนะครับผมแล้วก็มีก็อ่านไป อ่านเข้าไป จะไปช่วยไปช่วยไปช่วยที่จะไปช่วยที่ ไม่อยู่ตรงนี้นะครับผม อ๋อ list แบนตัวละครไม่ใช่อีเวนต์สุดพิเศษ ด่านฟิกต่างๆโปรโมชั่น มันไม่น่าจะอยู่ในนี้นะ นานๆทีลุงก็เข้ามาอ่านทีนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะควรอยู่ตรงไหนใครเห็นก็กระซิบกระซาบบอกลุงหน่อยก็แล้วกัน มองไม่เห็นน่ะ อืมข้อมูลมันเยอะ โอเคใครรู้บอกด้วยก็แล้วกันนะครับผมไม่รู้ นี่ลุงยังไม่รู้วิธีการหาตุ๊กตาเลยอะอย่าบอกนะว่าหาจากแพ็คซูเปอร์อะ เฮ้ยมันจะยากเกินไปหรือเปล่า หาสามแบบ หาอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อนี้หรอ อ๋อ โอเค เราต้องสุ่มหาน้องตุ๊กตาจากไอ้แพ็คเนี้ยหรอ มันเป็นการ์ด S นะ น้องตุ๊กตา เผลอกดไปละ ชึบ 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 จริงเหรอ เราหาน้องตุ๊กตาจากอันนี้จริงเหรอ ไม่เห็นตุ๊กตาจะออกเลย อ๋อ แต่ตุ๊กตาออกแค่ตัวเดียวมันก็ได้แล้วเนาะ แต่มันจะเป็นแบบสุ่มนะครับผมว่าเราจะได้ตุ๊กตาแบบไหน แต่แบบวายอ่ะ แบบยูรังอ่ะ โหดสุด เท่าที่คิดไว้นะ ไม่มีเลย ไม่ออกเลย โอ้ ยากนะเนี่ย อีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ยากขนาดเนี้ย ควรที่จะหากับไอแซคเหรอ คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดีนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีดราม่านะครับผมลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือเที่ยวนี้ก็ไม่ลาเกมเศรษฐีนะครับผม ไปละนะ ไม่ต้องหานะ <laughs> จุ๊บจุ๊บไอ้สามตัวนี้ก็ไม่ต้องเหมือนกันนะครับผม จุ๊บจุ๊บนะครับ